สักครู่หนึ่งเห็นเป็น แสงสีเขียวทางขวามือ อาตมาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นพระยืนอยู่ตรงนี้ ก็หันไปดูปุ๊บเห็นเป็นดวงใหญ่ลอยค่อยๆลอยลงมาเอ๊ะทำไมดาวตกดวงเบ้อเร่อเท่อขนาดนี้เลย
สวยงามสวยงามเป็นพระธาตุที่เก่าแก่นะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะตอนที่หนูมาเนี่ยสมัยหนูเด็กมากแล้วนะคะ ก็ยังไม่พัฒนาหรือว่าทาสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ สวยงามมากก็เป็นพระธาตุดอยกิ่วขมิ้นที่เก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็มีรูปปั้นองค์พระพุทธเจ้านะคะ ที่องค์ใหญ่แบบนี้คือสวยงามมาก สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ วันนี้นะคะพิชตั้งใจจะเอาน้ำไปถวายทำบุญนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยกิ่วขมิ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนดอยนะคะ เราต้องขึ้นไป ก็สูงแล้วก็ชันพอสมควรนะคะ อันนี้คือบริเวณทางขึ้นวัดนะคะ เขาก็จะเขียนนะคะว่าเป็นเขตอภัยทานแล้วจากนี้ขึ้นไปนะคะ พอดีว่าพิชไปอ่านมานะคะ ว่าการถวายน้ำเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วเงินทองไหลมาเทมา คือช่วงนี้รู้สึกว่าจิตใจหม่นหมองนะคะ ต้องไปถวายน้ำที่วัดนิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้คือตั้งใจจะไปถวายที่วัดดอยกิ่วขมิ้นนะคะ เพราะว่าข้างบนอ่ะมันเป็นจุดลงมาสวยมากนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคะ นอกจากวัดเดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้นไปชม นี่คือทางขึ้นวัดเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพิชก็ขึ้นมาถึงบริเวณวัดดอยกิ่วขมิ้นแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเอง พอขึ้นมาถึงนะคะ รู้สึกว่าอากาศเย็นสบายนะคะ เหมือนฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือสระบัวนั่นเอง สวยมากเลย แล้วก็จะมีองค์พระอยู่ตรงกลางสระบัวนะคะ ดอกบัวเบ่งบานสวยมากเลยอะ่ะ มีสีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ มันจะเป็นสระบัวขนาดเล็กที่อยู่ในวัดนะคะ ก็จะไม่ได้ใหญ่มาก ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ วัดนี้ ก็เหมือนเขาจะเป็นต้นไผ่ตรงสระบัวด้วยนะคะ สวยเนาะ ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า แต่ว่าดอกบัวสวยอะ่ะ เดี๋ยวพี่จะขอเข้าไปถวายน้ำในวัดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะพาพี่ๆนะคะ เดินชมวัดดอยกิ่วขมิ้นตรงฝั่งทางด้านนู้นค่ะ
เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ผมไหว้พระธาตุกันแล้วยัง
ยังเลยค่ะมีตรงไหนเหรอคะ
นี้ พระธาตุเนี่ยนะ
ค่ะ
โยมเอาธูปตรงหน้าพระจะไหว้ครบสี่ทิศ
ไหว้ให้ครบสี่ทิศใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะ วนรอบสี่ทิศ
ค่ะแล้วก็อธิษฐานตามที่เรา
ใช่ใช่ใช่แล้วจะได้
ขออ๋อ วัดดอยกิ่วขมิ้นนี่เขากำเนิดมากี่ปีแล้วคะที่เนี่ย
ก็ประมาณสัก จริงๆแล้ว เป็นสถานที่ เกี่ยวกับ ที่ชาวบ้านเขาอาตมาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกกองหินนั่นแหละ กองหินมาตั้งไว้เป็นจุดสังเกต
อ๋อ
คล้ายๆเจดีย์ทีนี้ก็กองไปเรื่อยๆเวลาใครมาก็มาก้อนหนึ่งสองก้อนอะไรพวกนี้
อืม
นานเข้านานเข้าก็อาจจะมีเจ้าเมืองเขาเห็น เป็นกองตรงนี้เป็นจุดสำคัญเป็นที่รวมจิตใจของชาวบ้านก็เลยทำเจดีย์ขึ้นมา อย่างนี้อย่างนี้เจดีย์ที่ยังยังไม่ได้บูรณะ
อืม ค่ะ อ๋อ
นี่ก็ประมาณ
มี
ร้อยกว่าปี
โอ้
ที่ที่สร้างเจดีย์นี้มาก็ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีอืมค่ะ
จ้ะร้อยกว่าปีก็ยุคประมาณสักรัชกาลที่สาม
อืม
รัชกาลที่สามก็ข้างในก็บรรจุพวก บรมสารีริกธาตุพวกข้าวของเครื่องใช้คนโบราณอะไรพวกนี้
อืมมีประวัติปาฏิหาริย์อะไรไหมคะ
มีมี เจดีย์นี้จะมี พระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็ไม่รู้นะหรือว่าเป็นของพระ น่าจะเป็นของพระพุทธเจ้า ปีสี่ห้าตอนนี้อาตมามาที่นี่ใหม่ๆประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มตอนนั้นที่นี่เวลาหน้าแล้งเนี่ยโยมจะไม่เห็นใบไม้เลยนะ มีแต่กิ่งไม้นั่นนะรอบตัว
อืม อ๋อ
มองโล่งไปหมดเลย เห็นหมดทีนี้ก็พอนั่งนั่งมาสักสักครู่นึงเห็นเป็น แสงสีเขียวทางขวามือ อาตมาอยู่ตรงนี้ตรงนั้นพระยืนอยู่ตรงนี้ ก็หันไปดูปุ๊บเห็นเป็นดวงใหญ่ลอยค่อยๆลอยลงมาเอ๊ะทำไมดาวตกดวงเบ้อเร่อเทอขนาดนี้เลยค่อยๆลอยลงมาตรงพระยืนนะนะ
อ๋อ
ครั้งแรกแหละในชีวิตอาตมาที่เคยเห็นก็
ค่ะ
เอ๊ะดาวตกมันไม่น่าขนาดนี้ดาวตกโยมก็เคยเห็นใช่ไหมมันลงฟุบฟุบฟุบก้อนนิดเดียว
ค่ะ
อันนี้ลอยลงมาเป็นแสงลงมาเนี่ยแล้วก็ค่อยลอยลงมาตรง ตรงพระยืน
อืม
ลอยลงช้าๆแล้วก็หายไปตรงนั้นเป็นแสงสีเขียว ทีนี้ก็อาตมาก็ นึกเอะใจก็เลยเดินไปดูว่ามีอะไรมาหล่นตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่มี ก็ไม่มี ก็ทีนี้ก็คุยคุยชาวบ้านทางนี้บอก เป็นพระธาตุเขาลอยมาจากดอยกองมูนู่นน่ะโยมไปยัง
เอาไปมาแล้วค่ะอ๋อ
อ่าดอยกองมูมาที่เกี่ยวขมิ้น จากเกี่ยวขมิ้นไปผาอ่างบางที บางคนเห็นเป็นสีขาวก็มีลอยมาบางคนเห็นเป็นสีเหลืองก็มีสีแดงก็มีดวงใหญ่มาก
อืม อืม
ถ้าคนประมาณสักอายุเจ็ดสิบแปดสิบแม่ฮ่องสอนนี่เขาเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดา บางทีไม่ได้ลอยอย่างเงี้ยไปลอยอยู่หลังบ้านเขาก็มี ถึงขนาดนั้นเลยเมื่อก่อนนะ คือที่นี่มันเป็นสิ่งสงบอะแล้วก็ไม่มีเรื่องของวัตถุเข้ามามากนะ เรื่องจิตวิญญาณอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับชาวบ้าน <laughs> มากเป็นพิเศษ จริงๆแล้วทุกที่เหมือนกันหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะกรุงเทพหรืออะไรต่ออะไรทำนองนี้แต่ทีนี้ว่าบางทีการที่เรารีบร้อนทำมาหากินต้องทำนู่นทำนี่เราลืมสังเกตไป ที่นี่มันเมืองมันไม่รีบร้อนทำให้คนมีเวลาสูง พอที่จะสังเกตสิ่งรอบตัวอะไรที่มันผิดผิดปกติขึ้นมาก็พอจะรู้อะไรทำนองนี้
อืม
ก็ ที่อาตมาเห็นเป็นสีเขียวก็ไม่ใช่อาตมาเห็นคนเดียว ประมาณสักสองสามปีที่แล้วเนี่ยมี อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย โยมเจริญจิตณสงขลาแกชอบขึ้นมาที่นี่แกเกษียณนานแล้ว
อืม
ทีนี้แกมาซื้อบ้านตากอากาศอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแกฟังหลังจากนั้นในสองปีแกก็ไปทำบุญที่พระธาตุดอยกองมู แกบอกว่าวันนั้น วันนั้นแปลกมากผม ผมไปจุดธูปพอจุดธูปผมมองไปทางขวาเห็นเป็นแสงสีเขียวเหมือนที่อาจารย์เห็นเอาไว้
อื
<laughs> ก็ค่อยลอยขึ้น
ม
เห็นแกเห็นอยู่คนเดียว คนอื่นไม่เห็น
อืม
เห็นแล้วก็ลอยมาทางนี้ เอ๊ะมันมีอภินิหาร
มากเลย
แล้วพวกเจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกนี้มันมันก็มีจริงอะนะทุกอย่าง
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรใช่ไหมคะ
ก็ คือตรงนี้เราก็มันก็ชัดเจนว่าน่าจะเป็นเป็นเทวดา คือในพระไตรปิฎกนี่กล่าวไว้ว่าเทวดาไม่มีหลายจำพวก พระพุทธเจ้าเคยคุยให้พวกพระฟังมีอยู่วัน แกว่า ภิกษุทั้งหลายเธอเห็นกษัตริย์ลิจฉวีไหม เห็นไหมบางพวกแต่งสีเหลืองบางพวกแต่งสีเขียว แกก็อุปมาอุปมาอุปไมยว่าก็เหมือนเทวดาชั้น ดาวดึงส์ หรือชั้นจาตุมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยบางพวกก็สีเขียวบางพวกก็สีเหลืองบางพวกก็สีแดงอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้พวกที่เป็นสีเขียวเนี่ยอาตมาคิดว่าน่าจะเป็นเทวดาจำพวกหนึ่งแล้วก็ แห่อาจจะมีการแห่พระธาตุไปอย่างเงี้ยแต่นี้เวลาเทวดาแห่พระธาตุในบางทีอาจจะเปล่งแสงเปล่งอะไรก็
อืม
ว่ากันไป
อืม
อย่างเงี้ยอย่างในกรุงเทพเนี่ยมันเห็นยากแล้วเพราะว่าแสงสีมันเยอะเหลือเกิน
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาอาตมาคิดว่าในกรุงเทพน่าจะเยอะกว่าแม่ฮ่องสอนด้วยซ้ำไป เพราะผู้คนมาก ที่ไหนผู้คนมากที่นั่นก็มีจิตวิญญาณเยอะ แล้วก็มีหลายระดับด้วยกรุงเทพเยอะไปหมด แต่ทีนี้เรามันแยกไม่ออก มันแสงสีเสียงมันเยอะ
อืม
อย่างเงี้ยแต่แม่ฮ่องสอนนี่เห็นง่าย เป็นพวกจิตวิญญาณอย่างอื่นก็มีอย่างเช่นว่า บางทีนอนนอน มา แสดง ให้เห็นบ้าง มานอนข้างๆบ้างอะไรทำนองนี้ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
และบางทีถ้า คนที่นี่จะมีอะไรแปลกๆอยู่อย่างมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งคนลูกศิษย์คนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ จิตจิตอ่อนคำว่าจิตอ่อนไม่ใช่เป็นคนที่ ขี้กลัวหรือขี้ขลาดแต่ว่าเป็นจิตที่สามารถ สื่อกับ อีกภพภูมิหนึ่งได้
อืม
บางทีเขาเดินไปเดินเล่นที่ในพระธาตุมาหาอาตมาไปเดินเดินเล่นก็มีผู้หญิงผมยาวเดินตามหลังเข้ามา ทีนี้ก็มีอีกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์อาตมาเหมือนกันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนประถม โรงเรียนประชาบาลก็ นั่งสมาธิเราชอบเห็นนู่นเห็นนี่เหมือนกันนะวันนั้นก็นั่งสมาธิก็เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวเหมือนกันเห็นตรงกัน อย่างนั้นนะ มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็คือที่นี่มันมีอะไรที่ค่อนข้างจะ เห็นสังเกตง่ายนะเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าเขาจะหลบไปไหนนะแต่ถ้าแถวกรุงเทพบางทีเขาอาจจะแปลงไปในนู่นไปในนี่เราก็จะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมบางคนมันเยอะ
อืม
อย่างเนี้ย
อืม เอาธูปตรงนี้ไป
ก็นั่นน่ะธูปอยู่หน้าพระโยม
อ๋อ
ไปให้ทำไหว้ครบสี่ทิศเลย
ต้องจุดจุดไหมคะหรือว่า
จุดจุดต้องจุดต้องจุดไหว้ครบสี่ทิศเลย
อืม ที่ได้ฟังประวัติคร่าวๆนะคะของวัดดอยกิ่วขมิ้นจากหลวงพี่แล้วหลวงพี่บอกว่าให้ตีระฆังเพื่อเป็นความสิริมงคลนะคะ มาพร้อมกับสายฝนฝนก็ตกด้วยนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งอาฝนหยุดแล้วเดี๋ยวพี่จะพาพี่ๆนะคะไปชมพระธาตุไปไหว้พระธาตุทั้งสี่ทิศที่อาหลวงพี่นะคะให้พี่ไปไหว้แล้วก็ขอพรที่พระธาตุเสร็จแล้วก็จะพาไปดูอาองค์ พระพระพุทธเจ้านะคะที่เป็นรูปปั้นที่พระอาหลวงพี่บอกไว้ว่ามีแสงสีเขียวตกลงมาตรงนั้นนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ไปชม ไปครั้งเดียว ได้ถูกแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีอีก อีกระฆังอีกอันนึงนะคะ ตีธูปไว้ละเดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราไปตรงพระธาตุกันค่ะ วัดพระธาตุดอยกิ่วขมิ้นตั้งอยู่ที่บ้านไม้แงะหมู่ที่แปดตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่บนยอดเขาห่างจากบ้านใหม่หัวสนามบินไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มีสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยป่า วัดพระธาตุดอยกิ่วขมิ้นเดิมเป็นวัดร้างเคยขึ้นทะเบียนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ต่อมาได้ยกฐานะเป็นวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สภาพองค์เจดีย์เดิมหักพังเสียหาย แต่โครงสร้างอื่น เช่น กำแพงแก้ว และลานประทักษิณยังคงอยู่ในสภาพที่สามารถศึกษาองค์ประกอบ และรูปแบบสถาปัตยกรรมได้ นอกจากนี้ยังได้รับการบอกเล่าต่อๆกันมาอีกว่า ในคืนวันเพ็ญมีชาวบ้านเห็นแสงสีแดง ลอยออกมาจากกลางพระธาตุดอยกองมูที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ลอยมายังพระธาตุดอยกิ่วขมิ้นนี้ ต่างก็พากันพูดว่าเป็นพระธาตุลอยมานั่นเอง พระธาตุแล้วนะคะ อยากจะให้พี่ๆเห็นพระธาตุอันเก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน คือวัดดอยกิ่วขมิ้นนั่นเอง ดูสวยงามนะคะ ก็จะเป็น อาปฏิกรรมของคนไทยใหญ่น่าจะประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเท่าที่หนูสังเกตแล้วอ่ะ จะเป็นแบบเนี้ย เป็นพระธาตุคล้ายๆกับคนไทยใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของวัดดอยกิ่วขมิ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูพระธาตุกันก่อนนะคะ รูปสิงห์ เขาก็จะเป็นประติกรรมแบบนี้เลย สวยงามสวยงาม เป็นพระธาตุที่เก่าแก่นะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะตอนที่หนูมาเนี่ยสมัยหนูเด็กมากแล้วนะคะ ก็ยังไม่พัฒนาหรือว่าทาสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ มันเป็นอ่าวัดดอยที่ไกลจากเมืองแม่ฮ่องสอนไม่มากนักนะคะ ก็อยู่ทางหัวสนามบิน เดี๋ยวเราจะไหว้ครบทั้งสี่ทิศนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ถ้าพี่ๆมาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ จะพลาดที่นี่ไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ร้อยกว่าปีนะคะ ไปเราไปดูจุดไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของวัดดอยกิ่วขมิ้นกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์นะคะ ก็คือจุดเด่นของวัดดอยกิ่วขมิ้นนั่นเองที่หนูเคยบอกพี่ๆนะคะ แล้วก็ที่หลวงพี่เล่าให้ฟังว่าจะมีแสงสีเขียวก็คือมาจุติที่ตรงนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวพาพี่ไปดูใกล้ๆ อันนี้ข้างหลังแล้วก็เห็นวิวไปทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัดมากเพราะว่าต้นไม้มันบดบังเยอะมากนะคะ เป็นองค์พระพุทธเจ้าปางใหญ่แบบนี้เลย สูงมากนะคะ ปางใหญ่มาก นี่เขาก็จะมีชื่อของเขานะคะ ตรงนี้ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปขอพรข้างในก่อน องค์ใหญ่จริงๆนะคะ สวยงามมากก็เป็นพระธาตุดอยกิ่วขมิ้นที่เก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีรูปปั้นองค์พระพุทธเจ้านะคะ ที่องค์ใหญ่แบบนี้คือสวยงามมากก็จะเป็นอ่าแค่แตกต่างจากพระธาตุดอยกองมูแต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์คล้ายๆกันคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็มีวัดที่น่าศรัทธาเลื่อมใสเยอะแยะนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆนะคะ มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาเที่ยวที่วัดดอยกิ่วขมิ้นได้นะคะ
วิว สวยหรือเปล่า